กรณีเรื่องการคุมขังนักโทษที่ป่วยเนี่ย ถ้ายังอยู่ในความควบคุมของเจ้าที่
อืม
เขาถือว่าสถานที่ควบคุมนั้นเป็นสิ่งเกี่ยวเนื่อง ก็คือเป็นเรือนจำเหมือนกัน
ไม่ใช่ผมเถียงเพราะวันนั้นมีการไต่สวน โรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่ที่คุมขัง โรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นที่คุมขังอันนี้เป็นการชี้แจงที่ผมได้ฟังตลอด ดังนั้นทุกโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นที่คุมขังไม่ใช่ไม่งั้นก็ไม่ต้องสร้างโรงพยาบาลราชทัณฑ์เลยสร้างทำไม ก็เอาทุกโรงพยาบาลมาเป็น
ผมใช้ความหมายว่าสิ่งที่เกี่ยวเนื่องครับ
คือผมต้องย้ำอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องสับสนสิ่งปฏิบัติผมไม่ถือสานะ แต่ท่านต้องอ้างแม่นๆในข้อกฎหมายแต่ท่านไม่แม่นในข้อกฎหมาย
เข้าใจครับเข้าใจ
เดี๋ยวขอนิดนึงที่เมื่อกี้ผบ.บอกว่าสิ่งที่เกี่ยวเนื่องคืออะไรคะ
อ้างปุ๊บ
อย่างเช่นรถก็ถือเป็นเรือนจำ รถที่ใช้บรรทุกนักโทษ
อ่าฮะ
แล้วเอานักโทษ ไปตามคำสั่ง เพื่อของทางราชการเนี่ยเอาไปโรงพยาบาลโดยมีเจ้าที่ควบคุมนะ
อ่า
ต้องมีเจ้าที่ควบคุมถือว่าเป็นสถานที่ควบคุม เหมือนกัน ซึ่งอันนี้มันจะแตกต่างกับสถานที่คุมขังที่ต้องประกาศในราชกิจจา คนละส่วนกัน
อืม
ก็ถือว่ายังอยู่ในความควบคุมซึ่งก็อยู่ใน เหมือนเช่นเดียวกับที่ในปวิอาญาบอกไว้ว่าระหว่างคนที่เข้ารับการรักษาตัว
อืม
ถือว่ายังอยู่ในระหว่างการคุมขัง
อืม สิ่งที่ผบ.พูดนี่อยู่ในปวิอาญานะคะในปวิอาญาใช่ไหมคะ
ผมขอรีบค้านก่อนนะผมว่า
เออ รีบค้านก่อน
ท่านพูดผิดเลย
อ่าค่ะค่ะ
คือปวิอาญา246เนี่ย
อ่า
ถ้าไปรักษาตัว คือถือว่าไม่ได้รับการคุมขังนะ แต่ตามมาตรา55ตาม2โรคนี้ถือว่าได้รับการคุมขังอันนี้ท่านพูดผิดไม่งั้นเดี๋ยวประชาชนสับสน
ดิฉันอยากถามต่อเลยไม่อยากจะเบรกเลยตอนเนี้ย
คือ ผมอยากจะอธิบายนิดนึง
อ่า ค่ะค่ะ
สั้นๆนิดเดียวตรงที่ว่าเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยท่านรู้ไหมโรงพยาบาลราชทัณฑ์ชื่อเต็มว่า
อ่า
ทัณฑสถาน
เข้าใจครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจด้วย
ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็คือนั่นคือที่คุมขัง
โรงพยาบาลราชทัณฑ์ นั่นคือที่คุมขังเป็นทัณฑสถานด้วยและเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วย
อ่าฮะ ทัณฑสถานเป็นโรงพยาบาลด้วยค่ะ
แต่ถ้าโรงพยาบาลอื่นไม่ใช่ทัณฑสถาน
อืม
โรงพยาบาลอื่นๆไม่ใช่ทัณฑสถานแต่จะยกเว้น2โรคนี้เท่านั้นก็คือโรคสุขภาพจิตกับโรคติดต่อตามพรบราชทัณฑ์
เออ
เคลียร์ไหมฮะ